ไม่เห็นโผล่มาเลย มีแต่มีด
ว่าน่าจะ
แทงกูดิ
เป็นผีแบบง่ายๆมั้งแต่ว่า
เฮ้ยประตูเปิดเอง
ไอ้เหี้ยแทง
มันก็
ประตูเปิดเอง
แทง ไหนอะ
ไหน
นั่นน่ะข้างหน้ามึงนั่นน่ะ
ไหน
อ๋อ yeah of course
มันเปิดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่
โอ้เพื่อนไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยไม่มีไฟฉายปลอมอ่ะ
ห้องแคบมาก
อย่างเงียบเพื่อนอย่างเงียบอย่างเงียบขอร้อง
ไม่ได้เงียบไม่ได้เงียบไม่ได้เงียบ
อย่างเงียบ
แค่
ต้องเรียกมันอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเงียอะไรกึกกึก
มึงพร้อมยังอ่ะ yeah
ไฟเปิดไม่ได้ว่ะ
กูว่าจบละ
ทำไมไฟตรงนี้เปิดไม่ได้
อ๋อปลอมกูว่ามันตัดเบรกเกอร์แล้วเว้ย
หรอ
yes
โอ้พีตัดเบเกอร์ได้ด้วยเหรอ
สุดทางไงที่เมื่อกี้มึงไปเจอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้
เฮ้ย
ไปกับพี่
ย
ไม่ใช่
ไปกับพี่
มาแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย
ไม่ใช่
go up now go up now go up now
โอ้ ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยโดนผีพิตาโดนผีพิตา
อะ
เอ้า
เพื่อนกูโดนหักคอ
กูไปแล้ว
เพื่อนกูโดนหักคอ
กูไปแล้ว
โอ้ไปละเจอกัน
เรียบร้อย
Good night everyone โอ้ยมันติดประตู
See you See you.
โอ้ย fucker แบบปาเมาส์แล้วเมื่อกี้
เพื่อน
ที่
กูโดนผีหักคอแล้ว
ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้
ขนลุกเลย
มึงอยู่ไหนกันแล้ววะ
ไร้สายเลยนะ
หนีออกมาแล้ว
เนี่ยไม่รู้อะไรเลยเว้ยคือเราไม่มีอุปกรณ์ดูเหี้ยอะไรเลย
มึงอยู่ไหนกันหมดอะ
ออกมาแล้ว
เริ่มใหม่ไหมครับไปเอาเทอร์โมมิเตอร์ด้วยมันต้องใช้ว่ะ
มีเซิร์ฟเวอร์ชื่อปีเตอร์แพน
โอ้ยแล้วหัวใครบังเนี่ยเหี้ย
นี่หัวใครวะ
ไอ้สัตว์
ให้ผีเป่าเทียนวะก้า Get the ghost to blow out candle
ผีเผาเจ็บ
fuck เป่าเทียนกูเลยเหี้ยเดี๋ยวกูไปแก้ผ้าข้างในรอแล้ว
เป่าเทียน
let's go blow my candle โอ้ยนี่ไง GoPro อ่ะ GoPro ใครเล่นอ่ะ
เพื่อนคือโป
ไอ้ก้าแล้วต้อง
เป็นที่อะไรเนี่ย What the fuck
ใช้ motion sensor ด้วย
ไปติดเดี๋ยวไปติดเดี๋ยว
นี่คืออะไรอ่ะ What is this
มันเป็น main equipment อ่ะ
คือกูดูไม่ออกเลยแต่มันหน้าตาเหมือนโคโลน CPU เขาแน่นอยู่เนี่ย
อะไร
โอเค
นั่นอยู่
ผีตัวนี้ชื่อ มาร์กาเร็ตไวท์
โอ้โหเชี่ยไฟไม่ทำดีอยู่ว่ะ
Hello anybody home
โหปิดเปิดอย่างนี้เหรอโอ้โหไอ้เชี่ยมึงบ้าปะเนี่ย
มันชอบตอนอยู่คนเดียวหรือเปล่าลองไปอ่านดิ
ไมเคิลเรด
อุ้ยเชี่ยโหดังชิบหายเลยสัส
อะไร
เสียงพึ่งในเกมอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ตกใจเลย โอ้ยชิต
ไม่มีขึ้นไม่มีขึ้น
ไมเคิลเรด
กูว่าเราต้องเริ่มจากการดูว่าห้องไหนเย็นเว้ยส่วนมากอ่ะ
ห้องไหนเย็น
มันก็ยังไม่มีไอเย็นขึ้นนะ
มันต้อง
เฮ้ยห้องนี้ห้องเกมเมอร์นี่ว่ะโอ้โหสามจอ
yes
เยส3จออ่ะ
เนี่ยโคตรแน่นอ่ะ
โอ้ CPU อันเดียวกับของเราเลยในรถ
เนี่ย
ไม่เห็นโผล่มาเลย มีแต่มีด
ว่าน่าจะเป็นผีแบบง่ายๆมั้ง
แทงกูดิ
เฮ้ยประตู
เพราะว่า
ไอ้เหี้ยแทง
เปิดเองประตูเปิด
ผีเรา
ใช้
เอง
ไหนอะ
ไหน
นั่นน่ะข้างหน้ามึงนั่นน่ะ
ไหน
อ๋อ yeah of course
มันเปิดอยู่แล้วไม่เหรอ
ไม่
he's giving a
ไม่
hello take the knife
ประตูข้างไหนไกลซ้ายหรือขวา
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
อ๋ออยู่ชั้นล่างเหรอ
โอ้ shit โอเค รู้แล้วไม่อยู่ไหนเหี้ยเปิดแล้ว inviting ขนาดเนี้ย
มาลงไปดู
เอามี DOTS อีกป่ะกูว่าเรามี DOTS สองเครื่องนะเว้ย
ใช่ใช่
เมื่อกี้
ประตูเปิดใส่กูไอ้เหี้ย
มึงเปิดเหรอ
ไม่ได้เปิด กูไม่ได้เปิด I did not
ให้ไฟเปิดเองไฟเปิดเองใจเย็นใจเย็น
พี่ชาย
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่งอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับอย่าวิ่งครับ
Hello Margaret White
มาเกล็ดไว้นะครับไป เดี๋ยวกูนำเลย
เอาเลยเพื่อนเอาเลยพี่ชาย
ห้องแคบมาก ห้องนี้แคบมาก
โอ้เพื่อนไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย ไม่มีไฟฉายปลอมอ่ะ
ห้องแคบมาก
อย่างเงียบเพื่อนอย่างเงียบอย่างเงียบขอร้อง
ไม่ได้เงียบไม่ได้เงียบไม่ได้เงียบ
อย่างเงียบ
แค่
ต้องเรียกมันอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงเงียอะไรกึกกึก
Yeah
ไฟเปิดไม่ได้ว่ะ
กูว่าจบละ
ไฟตรงนี้เปิดไม่ได้
อ๋อปอมกูว่ามันตัดเบรกเกอร์แล้วเว้ย
หรอ
โอ้พีตัดเบเกอร์ได้
Yes
เบเกอร์อยู่ตรงไหนนะ
ด้วยเหรอ
สุดทางไง ที่เมื่อกี้มึงไปเจออะ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ยพี่ชาย
อุ้ยไปกับพี่ไปกับพี่
มาแล้วขึ้นเลยขึ้นเลย
พี่ชาย
go up now go up now go up now
โอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ยโดนโดนผีจ้าโดนผีจ้า
อะ
เอ้า
เพื่อนกูโดนหักคอ
กูไปแล้ว
เพื่อนกูโดนหักคอ
กูไปแล้ว
โอ้ไปละเจอกัน
เรียบร้อย
Good night everyone โอ้ยมันติดประตู
See you See you
โอ้ย fucker แบบปาเมาส์แล้วเมื่อกี้
เพื่อน
ที่
กูโดนผีหักคอแล้ว
ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้
ขนลุกเลย
มึงอยู่ไหนกันแล้ววะ
ไร้สายแล้วนะ
หนีออกมาแล้ว
เนี่ยไม่รู้อะไรเลยเว้ย คือเราไม่มีอุปกรณ์ดูเหี้ยอะไรเลยอะ
มึงอยู่ไหนกันหมดอะ
ออกมาแล้ว
มึงหนีแล้วเหรอ
เริ่มใหม่ไหมครับ ไปเอาเทอร์โมมิเตอร์ด้วย มันต้องใช้ว่ะ
เฮ้ย เฮีย
หนีออกไปเพื่อนหนีออกไปกูตายแล้วกูตายแล้ว
ขึ้นมาเราปิดประตูแล้วออกได้เลย
ออกมาตั้งนานแล้วเพื่อน ออกมาตั้งนานเลย
ไอ้เหี้ยทำไมกูโดนก่อนคนแรกเลยวะ
มึงพูดอ่ะ
ไม่เกี่ยวไม่ได้พูดเลย
See you bitches
Because
ไปแล้วไอ้ เหี้ย
you are black.
มัน random เว้ย กูว่ามัน totally random เลยอะ
ไม่เก็บศพมึงด้วย loading เกม โอ้ได้ experience ด้วยไอ้เหี้ยเห็นเพื่อนตายได้ experience
ว่าผีตัวนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยเชี่ยตกใจหมดไอสัตว์
โอ้โห เออเหี้ยมึงเห็นเข้าไปในตัวเลย
โอ้ย ว้าว
ถ่าย
Rain Rain
Right <laughs>
<laughs>
yes
เขาชื่อเดดเบดหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยให้กูอ่านสิ
อ๋อโอเคครับ
ไอติดผี detect ghost presence with motion
อ่านไม่ออกอ่ะเพื่อน
เคนเนตแจ็คสัน
sensor โอเค
มุมนี้อ่านยากอยู่อะ
ตรวจจับผีด้วย motion sensor
โอ้โหนั่นไม่ใช่อ่านไม่ใช่
เพื่อน ให้ผีเป่าเทียน
ฮัลโหลมาร์กาเร็ตไว้
ไม่ใช่มาร์เกร็ตไม่ใช่
ชื่ออะไรนะเคนเนตจอห์นสันเหรอ
เคนเนตแจ็คสัน
ฮัลโหลเคนเนต
มิสเตอร์เคนเนตป่ะเนี่ย สมัยไบเบิล
น่าจะใช่
เพื่อนผมชื่อเคนเนตนะ
ไปไหนแล้ว
ขอโทษนะครับผมขออนุญาตเข้ามาตรวจวัดอุณหภูมิหน่อยนะครับผม
ครับผมผมถอดหูฟังข้างหนึ่งแล้วครับ
18 ว่ะ <laughs> พี่ชายอย่าดิ
เอา
มึงอย่า bullshit ดิ
ผมก็ถอดหูฟังข้างนึงนะครับ
โอ้ยงั้นกูเอาด้วยสัตว์
เอาอะไรอะกายผมแค่แบบ
โอ้ย
just very high you know might get shock
<laughs> ไม่ get a concussion
ผมลืมเปิด EMF reader แล้วสรุปยังไงครับแล้วอุณหภูมิเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เอาอ่ะไม่เอา 18 16
ยังไม่เจอยังไม่เจอของเด็ด
แต่อุณหภูมิในห้องกูหนาวแล้วเนี่ย
13ตัวนี้13พี่ชายตัวนี้13 17แล้ว
นะ
13ยัง
เฮ้ย13นะ
13ยังไม่เท่าไหร่
อุ้ยอุ้ยตุ๊กตาพี่ชายอุ้ยผมฟังไม่รู้เรื่องอ่ะผมต้องใส่สองหูอ่ะ
ถามนี่ยัง ได้เอจนะ
ใส่สองหูไปดิ
แล้วมึงไม่ได้มี2หูอยู่แล้วเหรอ เฮ้ย
อุ้ยใครปิดประตู
ไม่ใช่กูน่าจะเป็นกายแหละกูรู้ไอ้
มึงอะ
ไม่น่าใช่นะ
เหี้ย
น่าจะ
No <laughs> No fucking way ผมไม่เคยปิดประตูใส่ใครอยู่แล้วเกมนี้เกมเองแม่งก็หลอนชิบหายอยู่แล้ว
ยังจะแกล้งกันเองอีก
อาอันนี้ก็ไม่ใช่ผมอีก
เนี่ยมึงแกล้งเนี่ยเดี๋ยวคนแกล้งมึงจะชิบหายเดี๋ยวก่อน
เพื่อนทำไมมันไม่หนาวเลยอ่ะ
ดังนั้นกายมึงลงไปใต้ดินเด้ไปนำ
เอ้ย <laughs> จะดีเหรอเพื่อน
สายกระทงแล้วมึงอะไปมึงนำไป
อุ้ยอันตี้อัน
แป๊บหนึ่งนะไอ้เอาไอ้นี่ไปด้วยไอ้ DOTS อะ
อุ้ยเขาบอกแป๊บหนึ่งอ่ะเขาบอกแป๊บหนึ่ง
เอา DOTS ไปด้วย
เฮ
DOTS ไม่ได้ใช้
้
หลอดอยู่ไหนมึงก็ต้องเอา
DOTS ไปใช้ข้างใน
candle ไปด้วยป่ะเนี่ย
เก็บแล้ว
เอาดูอยู่
จุดได้ป่ะ
สวัสดีครับคุณแคน
กดเมาส์ป่ะกดเมาส์จุดป่ะ
ไม่มันต้องเอาไฟแช็กจุดด้วย มันต้องวาง candle ก่อนแล้วค่อยเอาไฟแช็กจุด
วางเลยวางเลย
อ้าววางนี้เลยเหรอ
ก็ลองดูแล้วก็ถือค่อยถือเชิงเทียนทีหลัง
ลองวางแล้วก็ถือป่ะ
มัน <laughs> วางยังไงวะ
Yes โอ้โฮมึงจุดอย่างคูลเลยไอ้เหี้ย
มัน place ไม่ได้เหรอ
กดเพจยังไง
Ctrl V
Control V Control V ไม่ใช่สัตว์พี่ชาย
ก็มึงถามว่า Place ยังไงไงครับปกติผมก็ใช้
<laughs>
Ctrl V อะ
กดไงวะเฮียกด E อ่ะไม่ใช่เหรอกด
มึงกดมัน
F เหรอโอ้ยเอ้าจุดได้เลย
วางไม่ได้เหรอเฮ้ยนั่นไง
เออ
นิด
ไปใต้ดินใต้ดิน
Uncle Roger do not approve of this
เพื่อนแล้วมันวางไงอ่ะ
ไอ้ ยา
มันวางไม่ได้
ไอ้ยาไฟมันกระพริบมันจุดไว้ตรงนี้เลย Dot Projector เนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยว่า Dot Projector ทำอะไรได้
ผมโยนได้เปล่าอ่ะ ผมโยนเลยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
เอาได้เว้ยแต่ไม่ <laughs> เทียนเฮียอะไรเนี่ยยี่ห้ออะไรวะ
ไอ้ยา I do not like this at all
เพื่อนแต่มันวางยังไงวะ
เฮ้ยเจอกระดูก เจอกระดูกเจอกระดูก
โอ้เชี่ยโอ้โห
น่าต้องถือเดี๋ยวมันก็มาดับเองอะ
มึงก้มแบบ
เจอกระดูกอะ
น่าจะติดพื้นเลยเฮีย
Yes Oh bite on it motherfucker <chuckles>
ใครเก็บได้โอเค
วางเทียนไงพี่ขอร้องผมจะได้วิ่งสะดวก
ไม่ต้องวางกูว่าถืออย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่งก็มาดับเองอะ
เฮ้ยโอ้โหมึงมันวางเทียนอย่างงี้ได้ว่ะมันวางเทียนติดกำแพงได้เลยอ่ะ
ไหนครูขนาดนั้นเลยเหรอ
มันได้มันขึ้นให้กูวางอ่ะแต่วางยังไง
วางดิวางดิ
วางไม่เป็น
กด F ไง
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้สรุปมาหาผีหรือมึงมารู้วิธีเล่น
นั่นน่ะ นั่นน่ะดิ
ไม่รู้อ่ะพี่จ่ายไม่ได้
เกมนี้มัน mysterious you know
เฮ้ยเมื่อกี้ตอกแตกแล้วเพื่อนมันตอกแตกแล้วเมื่อกี้
อืม
เพื่อนใคร
อะไรต๊อกแต๊ก
ไม่มีไม่มี
มีไอตัวจับไอ้นั้นปะ ไอ
กูมี EMF ครับ
อะไรเครื่องวัดอ่ะ
มันไม่หนาวเลยอ่ะ
ฮัลโหลแจ็คสัน Miss Jackson Miss Jackson Miss Jackson
อือฮึ
Are you nasty Are you nasty I love her anyway
ต้นแจ็ค สันหรือว่าอะไร คือเราเดินกันแม่งเหมือนเป็นแซนด์วิชอะกูบอกเลย
<laughs>
จอห์นสันแจ็คสัน
เว้ยเอ้ยห้องนี้เย็นมาก
ใช่เหรอเขาเปิดแอร์ไว้เปล่า
เป็นเท่าไหร่
5 องศา
โอ้ยคุณเปิดซ้อนอ่ะ
เฮ้ย
เคเนตเคเนต
Kenneth
เคเนต
it's me hello Kenneth we are
เคเนต
มัน
friend
เคเนตเคเนต
ไม่มัน only respond to people who are alone เว้ย
ใช่เหรออ้าว
ไหนกายลองอยู่ห้องนี้ถือเทียนเนี่ย
อุ้ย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 
อุ้ย มาแล้ว ghost activity oh shit
อุ้ย เปิดแล้ววิ่งดิ
goodbye
เปิดไม่ได้พี่เปิดไม่ได้
มันก็
วิ่ง
โอ้ยมาแล้วโอ้ยเคนเนตมาแล้วเคนเนต
วิ่งเตียง
เคนเนต
อุ้ยกู
แล้ววิ่งรอบ เอ้ยกายโดนกายโดน
โดน
เอ้าเฮียเอ้ย เคนเนต
โอ้โห โอ้โห
EMF ถึง5เลยมั้งเมื่อกี้
เอ้า I see the light เลยเฮีย เป็นผีดูมึงได้
เฮียกล้ามันเถื่อนจังวะ
เถื่อนสัตว์
ไอ้เหี้ยมาน่ากลัวสัตว์แล้วแม่งบอกตอนแรกว่า
พี่ชาย
respond to only people who are alone
มึงแล้วเมื่อกี้แม่งแบบเอานิ้วจิ้มตากูอะ4 นิ้วเลย
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้แต่เมื่อกี้เห็นเงาเลยนะสีดำๆ
อาจจะต้องเป็นห้องข้างในอ่ะ
ผมว่ามันต้องมีแบบหน่วยกล้าตายแล้วพี่ชาย
ไม่ กล้าเดินเข้าไปแล้วอ่ะ
พี่ชายมันต้องมีหน่วยกล้าตายแล้วเว้ย
โอ้โหเมื่อกี้ก็สุดแล้วนะกาย
<coughs>
สุดดีเหี้ยน่ากลัวชิบหาย
Hell man
แล้วเห็นเลยอะว่าเขาแบบเห็นเลยว่าเขา
ผมนึกว่า
target กูไอ้สัตว์เขาเดินตรงมาที่กูเลย โอ้ยอยากให้แม่งเอ้า what อะไรอะ มึงกลับเลยเหรอ
อะไร ทำไมอะ
โอ้ bullshit man come on
ไม่ก็เกมนี้มันต้องเล่นอย่างนี้ไอ้เหี้ยคือห้ามถ้าตายแล้วของมันจะหายหมดนะเว้ย
โอ้
ไม่ถ้าตายหมดก็คือมึงไม่ได้เลยนะเอาโยไค
โอ้ ได้5 บาทไอ้สัตว์มัน
อ้าวโยใครจบเลยแม่ง
ได้แค่ 5 บาท
ได้ 20
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยแต่ผมเวล2แล้วอะผมตายแล้วผมเวล2เลย
ไป
เอารอบใหม่ไหมรอบใหม่รอบใหม่
เอาใหม่ครับ
มามา
take สอง take สอง
จอช
Yeah.
มาตินอะไรวะมาตินิสเหรอมาติสมาตินิส What
Matessis
How do you spell that
Matsis Yes it's George
แล้วก็อะไรอะ มาตินิสโอเค
Martinez ไง รอบนี้เรา professional มากผมบอกเลยเราพร้อม
อืม
เหรอวะ อุ้ยอันเนี้ยมันมีนี่อีกแล้วว่ะไอเนี่ยไอข้างบนหัวมึงเนี่ยนี่คืออะไร
โอเค
อ๋ออันนี้มันเป็นกับดักแมลง
อ๋อเหรออ๋อเออว่ะ
แมลงมันเยอะไง
เชี่ย
วางไงอ่ะ20
โอ้มันโหมาที่ดักแมลงเยอะจังวะ
9
อืม That's the third floor
ฮะ
อือ
what อุ้ยเชี่ยตกใจโคมไฟ
ไม่กูว่าทางเดินเนี่ยมีสิทธิ์มากเลยว่ะมึงเอาดอทมาวางกลางพื้นเลยได้ป่ะ
งั้น งั้น ได้ครับได้
เออแล้วไปเราลงไปข้างล่าง
วิ่งดิ
มันส่องตรงยังไง
จอร์จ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 
อุ้ยเชี่ยตกใจเชี่ยปลอมพูดซะดังเลย
โอ้ โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันมีมันเดินผ่านตรงนี้ว่ะ
เชี่ยปลอมแม่ง
รู้ได้ไง
นี่ไงมันนี่ไง footprint อ่ะเต็มเลยน่ะ
อ้าวแปลว่ามันอยู่ข้างล่างเหรอ
เออต้องเอากล้องมาถ่าย
โอ้ยเชี่ย
ถ่าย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 
เดี๋ยวผมไปเอากล้องผมไปเอากล้องไหน Where is it
นี่ไง
เรียบร้อย แล้วก็see you see you never อุ้ยไฟเปิดเอง
ไปดูรถกัน
เฮ้ยจอร์จจอร์จจอร์จ come on จอร์จ เฮ้ยจอร์จ
แม่งมืดมากเลยอ๋อเปิดได้นี่หว่า
เฮ้ยจอร์จ are you the ring baboon จอร์จ
ไอ้ยา
Oh shit Oh shit
Is here
shit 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 ไหนจอร์จโอ้ยจอร์จมันกะก็โดนแล้ว
มัน ปิด มัน ปิด
ไหนวะ Where is โอ้ยอย่า
อุ้ยปิวเลยเชียปอมปิวเลย
เอาบอกท้าย
ผมปิดเสียงไปเมื่อกี้ เฮ้ยผมถ่าย evidence ได้ไหมอ่ะคอหักเลยอ่ะ
ไปออก ออกออก
bye bye
ออกเลย ไปเถอะนะ
โอ้ยเฮียน่ากลัวสัส
โอ้โห แม่งขึ้นไป10เลยเฮีย
โอ้โห โอ้ hi Mark
เฮ้ยมาร์ค fuck you มาร์ค
โอ้โห
เฮ้ยมาร์ค fuck you
ทำไมปากหมาอย่างนี้
จบละอย่างเงี้ยกูว่ามันโกรธเราเว้ยถ้ามึงเข้ามาคนเดียวมึงโดนฆ่าแน่นอนกูว่าเราสามารถแบบ negotiate กับมัน peacefully ได้นะเว้ย
มันเป็น AI มันคงไม่ได้เจ๋งขนาดนั้นพี่ชาย
อ๋อผมว่ามันก็อาจจะได้อะ
โอ้ยไม่เกียร์ฟักยูมันขึ้นไปหนึ่งเลย
<laughs> ไม่ค่อยเจ็บไง เขาไม่กล้าด้วยแหละ
ใช่หรอ
เรากลับไปเอาไอ้นั่นด้วย
นี่คือ UV ไม่ใช่ไหน
ไอ้กล้อง
UV วะ
EV อ่ะไอ้ EMF
เฮ้ยทำไมของอ๋อรูปตกด้วยเหรอนี่ไงมีรูปตกอ่ะใช่ป่ะ
เฮ้ย Poltergeist แล้วมั้งอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปที่รูปตก
ถ่ายรูปตก
ถอยเลยครับถอยเลยครับถอยเลยครับ
กูว่ามัน move object ได้ก็คงเป็น Poltergeist มาไปเข้าข้างในกัน
เอ้ย เอ้ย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 ห้องข้างหน้าเสียงดังมาก ห้องข้างหน้าเสียงดังมากอ่ะ
ห้องข้างหน้า
ห้องเนี้ยห้องเนี้ย
โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ปิดประตูเร็วมันปิดประตู
อุ้ย โอ้ย โอ้ย
เฮียแม่งพูด
โอ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเปิดดิ
ดิเปิดดิ
เปิดไม่ได้พี่ชาย
โอ้ย เชี่ย
เมื่อกี้ข้างหูกูเลย้
โอ โหฉันเหมือนกันเนาะไอ้เหี้ยเราไม่มีใครถือ
ดัง
EMF reader เลยเหรอ
ไม่มี
กูถือไอ้เครื่องได้ยินเนี่ย
แม่งดังหู้เลยเมื่อกี้ โอ้โหมึงขึ้นไป10เลยพี่ชาย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตกใจแล้วก็ไม่มีใครถือไม้กางเขนเลยกูก็มุ่งแต่ประตูอย่างเดียว
อ๋อแสดงว่าเราวืดไปคือมันห้องซ้ายนี่เหรอ
เอ้า เออมันคือท้องซ้ายเว้ย
เชี่ยเอ้ยไกลสัตว์อะพี่ชาย
ขอพลังแห่งพระเยซูจงสถิตอยู่กับท่าน
เออเนี่ยมันหายไปแล้วเพราะว่าไอ้ก้าถือไอ้ไม้กางเขน
เฮ้ย
โอ้โหใหญ่ใหญ่เขาล่องอีกแล้วเข้ามาแล้วโอ้ยโอ้ย
มันปิดเอง มึงปิดเอง มึงปิดเองเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยผมถือไม้กางเขนแล้วนะมึง
เมื่อกี้เท่าไหร่วะ
เนี่ย ไปดูดิไปดูดิกลับไปดูกัน
น่าจะ 10อีกอะ อุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
โอ้โห
7
แล้วก็มีเสียงอื่นด้วยเว้ยปอมนอกจากเสียงห่อมันแบบเสียงแก๊กแก๊กแก๊กอะไรที่มันแปลกอะ
โอ้ยแต่เหอะเมื่อกี้เต็มหน้าเลยคือ
อืม โหเต็มเต็มเลยอ่ะกูไมลิ่งแล้วกูไม่ไหวละ
โอ้
อีกรอบปะล่ะ
ไม่ไหวละกล้าไม่ไหวไม่ไหว
ทำไมไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไป last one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  ผมถือผมอยากถ่ายรูปเขาไว้ได้อะ
ไป ไปไปไป เดี๋ยวกูถือกล้องกูเตรียมกดถ่ายรูปเลย
โอ้ยพลังแห่งพระเยซูจงสถิตอยู่กับท่าน
ใครก็ได้หยิบกล้องนี้ใครว่างหยิบกล้องอันหนึ่งวะ
โอ้ยโอ้โห มันแบบมัน
อุ้ยไฟกระพริบ
มึงกล้องมันอยู่แค่นี้เองอ่ะข้างหน้ามึงเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยเล็กๆเนี่ยตรงตีนมึงเนี่ย
ไม่
มึงถ่ายอะไรวะ
ไม่รู้ถ่ายเผื่อติด
เฮีย
ไม่เป็นไรกูถือไม้กางเขนแล้วกูถือไม้กางเขนแล้ว
เอาใหม่ป่ะเอาใหม่ป่ะไม่ต้องถือไม้เขียน
ฮัลโหลมาร์ค เฮ้ย
อุ้ย
วิ่งแล้ว
โอเคมาร์ค
ไปอย่างเร็ว
ไม่เป็นไรมาร์ค เราไม่ต้องสวัสดีกันก็ได้
มึงเข้าไปแล้ว mark รัวๆเลยเข้าไปถึงห้องนั่งเล่นพอ
ประมาณไป let's go
ไปกล้าไป
ไฟอยู่ไหนวะเฮ้ยห้าเลยห้าเลยห้าเลยเข้ามาแล้วห้าเลย
ไม่แค่เสียงแค่เสียงแค่เสียงไม่
เนี่ยแหละหายไปแล้วอ่ะ ที่เหมือนมันโผล่มาข้างหน้าเฮ้ยก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้ยินป่ะ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เฮ้ยแปดแปดแปด
ลงดีเฮีย
เฮ้ยสามสามข้างในสาม
เพราะมันดับไอ้นั้นต้องไปเปิดเบรกเกอร์แล้วอ่ะ
หกว่ะหกว่ะข้างหน้าห้องนั่งเล่นหก
ต้องเปิดเบรกเกอร์อ่ะไม่ได้แล้วอ่ะกล้าเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงเกินเสี่ยงเกิน
ลงไปป่ะล่ะ กูว่าตายเป็นไปได้
เสี่ยงเสี่ยง
จบครับจบเคสผมว่าไมลิ่งเหมือนกัน
ไม่ลิงไหนติ๊กยังไงแป๊บนึง แล้วไงต่อ
มึงว่าถูกปะ
ไม่แน่ใจว่ะ
ถูกหวยแน่เฮีย
อ้าว
ผิด <laughs> แหมพี่ครับวันนี้ผม
ถ้าตัวที่มัน everyone อะอย่างนั้นอะกูว่าเราพูดอะไรยังไงมันก็ได้เลยเว้ย
แต่วันนี้ผมไม่ไหวแล้ววะผมไม่ไหวแล้วไอ้เฮีย
จริงครับเดี๋ยวไปนั่งดูที่อัดไว้ ชั่วโมง20 นาทีอะกาย ตายแม่ง 12 กิกไอ้เหี้ย
สุดมาก
กากากไอสัตว์
สุดที่เฮี้ยสุดที่เฮี้ยสุดที่เฮี้ย
เราเล่นกันตอนเช้าไหมอ่ะ ใช่เหรออ้าว
ไหนกายลองอยู่ห้องนี้ถือเทียนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย มาแล้ว Ghost Activity Oh shit
อุ้ย เปิดแล้ววิ่งดิ
Goodbye
เปิดไม่ได้พี่เปิดไม่ได้
มัน
วิ่งอยู่ข้างหลัง
โอ้ยมาแล้วโอ้ย Kenneth มาแล้ว Kenneth อุ้ยเคนเนต
เตียงแล้ววิ่ง
ไอ้กู
เอ้ยกายโดนกายโดน
กูโดน
เอ้าเฮีย เคนเนต
โอ้โห โอ้โห
EMF ถึง5เลยมั้งเมื่อกี้
อ้าว I see the light เลยไอ้เหี้ย